สำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลได้รวบรวมเทคนิคทางจิตวิทยาที่ทำให้คุณนั้นจูงใจให้มีเงินเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่หาเงินง่ายแล้วก็มีสถานภาพชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นด้วยเทคนิคหลักทางจิตวิทยาตรงนี้ค่ะไม่ใช่แค่จิตวิทยาอย่างเดียวนะคะยังเป็นการปลูกฝังความรู้สึกเหลือเฟือเนี่ยลงไปในจิตใต้สำนึก 93% อีกด้วยค่ะคราวนี้มาลองเช็คดูนะคะว่าเรามีคุณสมบัติที่จะรวยขึ้นคนละชั้นนะคะแบบเร่งด่วนเหมือนขึ้นลิฟต์เร็วด่วนเลยหรือเปล่านะคะ1ค่ะพลังรวย 100% ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่รวยก็จะไม่เคยคิดว่าตัวเองจนเขาจะไม่มีเวลาบ่นว่าตัวเองไม่มีเงินไม่มีเวลาบ่นเรื่องหนี้สินไม่มีเวลาที่จะบ่นเรื่องอุปสรรคปัญหาเขาจะพุ่งพลังไปที่การหาเงินเพิ่มค่ะสังเกตไหมคะว่าคนที่มีฐานะการเงินไม่ค่อยดีนั้นหัวสมองเขาส่วนใหญ่นั้นเกือบจะ 100% เลยค่ะจะคิดอยู่ตลอดเวลาเลยว่าเงินไม่เข้ามีแต่ความแพนิคมีแต่ความกังวลใจมีแต่ความหดหู่และเขาจะดึงดูดสถานการณ์ที่มา confirm เขาอยู่ตลอดเวลาเช่นมีคนมาทวงเงินนะคะหรือไม่ก็เพื่อนชอบมาเล่าประสบการณ์เป็นหนี้หรือไม่ก็เห็นความหดหู่จากสถานการณ์ต่างๆรอบบ้านรอบเอวอยู่ตลอดเวลานั่นเป็นเพราะจิตของเขานั้นหมกมุ่นฝักใฝ่อยู่ความรู้สึกขาดแคลนที่ไม่มีเงินนั่นเองค่ะซึ่งทางแก้ก็ง่ายนิดเดียวเองค่ะคุณต้องให้พลังงาน 100% ไปกับการที่มีเงินเพิ่มรวยขึ้นและเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสลัดทิ้งอารมณ์หดหู่หมดแน่นอนค่ะว่าเกิดการโน้มน้าวทางจิตวิทยาเกิดการฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกนะคะว่าเฮ้ยเงินจะต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็มีโอกาสทางการเงินสำหรับฉันเสมอฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงินก็เลยเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่มีเงินเพิ่มขึ้นหาเงินง่ายขึ้นเศรษฐกิจชีวิตดีขึ้นและมักได้รับเงินเข้าแบบไม่ต้องมีเหตุผลเพราะเขามักเป็นคนที่เปิดโอกาสให้การเงินเข้าทุกทิศทางและเพื่อนคนไหนที่จะมาคุยเรื่องหนี้เรื่องความกังวลใจเขาก็จะไม่ค่อยคบค่ะเพราะว่าขึ้นไปเข้าไปคบแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนเป็นขยะสมองไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่ลู่ทางการทำมาหากินล้วนแล้วแต่มี energy ที่เสียเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ลองเช็คตัวเองดูนะคะว่าคุณจะรวยขึ้นคนละชั้นเนี่ยคุณได้ให้พลัง 100% กับการที่มีเงินเพิ่มแล้วหรือยังถ้าคุณให้แล้วแน่นอนค่ะนั่นคือพลังงานที่ถูกต้องนั่นคือการคิดถูกต้องและมันจะนำพาคุณไปสู่การมีเงินเพิ่มขึ้นรวยขึ้นอย่างง่ายดายค่ะต่อมาข้อที่2ค่ะคุณทำตัวสมฐานะรวยหรือไม่ ถ้ามือว่างเขียนคิดได้คิดรู้สึกได้รู้สึกค่ะการที่เราจะทำตัวสมฐานะมันก็ต้องเกิดจากความเชื่อก่อนว่าเรามีฐานะอะไรถ้าคุณรู้สึกว่าฉันมีฐานะปานกลางฐานะลำบากฐานะยากจนเงินไม่พอใช้คุณก็จะทำตัวสมฐานะตื่นขึ้นมาก็จะคิดแบบนี้พูดแบบนี้และมีคุณภาพชีวิตที่สมฐานะของคุณเพราะฉะนั้นทางลัดที่ยอดเยี่ยมมากนะคะนั่นก็คือคุณต้องทำตัวสมฐานะรวยค่ะเช้ามาเสื้อผ้าหน้าผมนะคะส่องกระจกดูเฮ้ยวันนี้พร้อมรับเงิน10ล้านแบบไม่ต้องมีเหตุผลหรือยังพร้อมดึงดูดเงิน100ล้านแบบไม่ต้องมีเหตุผลหรือยังพร้อมที่จะยินดีต้อนรับเงินพันล้านมาแบบไม่ต้องมีเหตุผลทุกสกุลในโลกใบนี้แล้วหรือยังเมื่อคุณทำตัวสมฐานะเสื้อผ้าหน้าผมคำพูดการแสดงออกเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้การดำเนินชีวิตนะคะก็จะเปลี่ยนแปลงไปคุณภาพชีวิตคุณก็ต้องเป็นคนดีไซน์ค่ะว่าคุณภาพชีวิตสมฐานะรวยนั้นต้องทำยังไงอันนี้เป็นการบ้านนะคะไปศึกษาดูงานสิคะว่ารสนิยมคนรวยคนที่รอดแล้วหมดหนี้แล้วเขามักมีชีวิตประจำวันและมีรสนิยมยังไงแล้วคุณก็ก๊อปเลยค่ะ เอามาหาจุดกลมกล่อมให้กับตัวเองให้ได้ แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเริ่มอินละ ไอ้ที่ว่าเงินเข้าลำบากเงินไม่มีใช้ลืมไปเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณอยู่ในฐานะรวย และคุณกำลังทำตัวสมฐานะรวยอยู่ค่ะ เขียนค่ะ ฉันทำตัวสมฐานะรวยค่ะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ ความรู้สึกเหลือเฟือ ความรู้สึกเหลือเฟือเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ดีมาก คือไม่รู้สึกว่าขาดเงิน ไม่รู้สึกว่าขาดอะไร รู้สึกว่าเหลือเฟือมีแน่นอน มีเยอะแยะมากมาย อย่างไร้ขีดจำกัด ซึ่งมันทำให้ชีวิตคุณนั้นมีทรัพยากรที่เพิ่มพูนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นฐานะเป็นความราบรื่นในชีวิตนั่นเองค่ะ แล้วเจ้าอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้มันฝังไปที่จิตใต้สำนึก 93% ของคุณ ซึ่งคุณนั้นมีพลังมหาศาลในการที่จะปลดล็อกเงินทอง งานความรักและสุขภาพ เพียงแต่ว่าวันนี้คุณเบนเข็มนะคะหันทิศทางไปในการคิดถึงชีวิตตัวเองในทางสร้างสรรค์ พูดถึงตัวเองในทางสร้างสรรค์ และทำอย่างมีพลังเกี่ยวกับการที่มีเงินเพิ่มขึ้นแล้วหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นลองเอาไปปรับใช้ดูค่ะสำหรับจิตวิทยานะคะการโน้มน้าวให้ตัวเรามีเงินเพิ่มขึ้น และการปลูกฝังพลังจิตใต้สำนึกให้เรานั้นปลดล็อกตัวเองค่ะ ส่วนใครนะคะอยากปลดล็อกอย่างลึกซึ้งนะคะอาจารย์เปิ้ลมีคอร์สพลังจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จ 999 นะคะก็ลองมาศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะรู้จักพลังของตัวเองในการที่จะปลดปล่อยให้การเงินนั้นหลั่งไหลเข้ามาอย่างอิสระค่ะ หลังจากที่เรานั้นนอนหลับพักผ่อนกันยาวนานกับความรู้สึกเฮ้ยโลกความจริงมันโหดร้ายมันแย่ มันไม่แย่ มันแย่ที่วิธีการคิดของเราค่ะ คิดใหม่ พูดใหม่ ทำใหม่เพื่อผลลัพธ์ 100% ที่คุณต้องการค่ะ เกิดมาทั้งทีเราต้องเกิดมามีความสุข เกิดมามั่งคั่ง และเกิดมาประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ นับแต่นี้เป็นต้นไปขอให้คุณเหลือเฟือเหลือใช้ด้วยการเงินนะคะ และมีเงินใช้ตลอดชีวิต มีเงินจ่ายเหลือเฟือค่ะ อาจารย์เปิ้ลขอทุกคนอวยพรนะคะ ให้โชคดีเรื่องการเงินและคุณมีโชคด้านการเงินเสมอค่ะ